ให้ท่านนายกจับปลาไหลหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกในภาวะการที่คุณเศรษฐาเนี่ยกำลังเดือดร้อนถ้าผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ผมออกจากตำแหน่งผู้ว่าเลยผมไม่ไป
นั่งฟัง เพราะวันนั้นท่านมีบารมีกับการสร้าง ประเทศ
แล้วทำไมบรรดาข้าราชการรัฐมนตรีบางท่านต้องไปรอต้อนรับผู้ว่านายกอบจนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่แต่อยากจะให้ฟังท่านรัฐมนตรีคนหนึ่งครับที่เมื่อวานนี้ภาพโดดเด่นมากนี่ข้างๆนี่ครับท่านผู้กองธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านบอกว่าลาราชการเพื่อไปตรวจราชการ ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะผมก็ยังงงเหมือนกันว่าระบบราชการเขาต้องลาราชการเพื่อไปตรวจราชการได้ด้วยหรือและทุกครั้งที่ท่านจะพูดถึงคุณทักษิณท่านก็จะเรียกท่านนายกท่านนายกตลอดนะลองดูจังหวะหนึ่งที่คุณทักษิณกำลังจะปล่อยปลาทำบุญแล้วได้ยินเสียงท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพูดชัดเจนเรียกท่านนายกลองฟังดูครับเมื่อวานนี้ครับ
ท่านนายกจับ ให้ท่านนายกจับปลาไหลหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปทำงาน
อาจารย์พรชัยท่านผู้กองเรียกท่านนายกแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าตอนนี้ประเทศไทยมีนายกสองคน
<laughs> นายกตามรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องนายกนอกรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เวลาดูการเมืองเนี่ยอย่าดูในนายกในรัฐธรรมนูญอย่าดูนายกที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องดูนายกตัวจริงเสียงจริงก็คือคุณทักษิณชินวัตร
อาจารย์คิดมากหรือเปล่าเวลาเรียกคุณชวนบางท่านก็ยังเรียกนายกชวนเรียกนายกยิ่งลักษณ์เรียกนายกอภิสิทธิ์เรียกนายกบรรหารตลอดเวลาก็ยังเรียกกันแบบนี้
คืออย่างนี้
ฉะนั้นจะเรียกนายกทักษิณไม่เห็นแปลก
คืออย่างนี้เรียกในภาวะการที่คุณเศรษฐาเนี่ยกำลังเดือดร้อนที่ขับจากคำถามของสื่อเนี่ยที่บอกมีนายกสองคนหรือไม่เพราะฉะนั้นการที่คุณไปเรียกท่านทักษิณเนี่ยเป็นนายกนายกนายกเนี่ยมันเดือดร้อนท่านท่านท่านเศรษฐาของเรานะจะมีความรู้สึกเฮ้ยได้ความเคารพแล้วท่านท่านเศรษฐาเห็นภาพอย่างเงี้ยโอ้โห ใจท่านอยู่ที่ เบื้องล่างเลย
คือทั้งๆที่รู้ว่าคนเขามองแบบนี้อยู่
เป็นผมเนี่ย ใช่คือ
แล้วไปมีภาพทำให้ยิ่งรู้สึกเข้าไปใหญ่
ใช่และยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกความด้อยอำนาจความไร้บารมีของท่านเนี่ยมันลดน้อยลงไปทุกวันจากการที่ท่านทักษิณเปิดตัว เป็นใครใครก็ต้องรู้สึก
แล้วบรรดาข้าราชการผู้ว่า นายกอบจนายกเทศมนตรี อธิบดีกรมชลประทาน ปลัดกระทรวงเกษตรปลัดกระทรวงทรัพย์นะไม่รู้อาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าที่ผมไม่เห็นบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติล้วนแต่ไปอยู่ในงานต้อนรับคุณทักษิณแปลว่าอะไร
คือคือจริงๆเนี่ยพวก ที่คุณวริศบอกชื่อเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องไปถูกไหมเพราะเพราะมันไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมคุณมณิษฐ์
ครับ
นะครับแต่ที่ไปนี่เพราะอะไรเพราะคุณทักษิณมีบารมีและใครๆก็รู้ว่าคือบารมีตัวจริง นะครับไม่ใช่เศรษฐา เพราะฉะนั้นไอ้หน่วยงานราชการไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ยังไปสู่ศูนย์อำนาจแห่งความเป็นจริงเป็นอำนาจนอกระบบที่สามารถที่จะจับต้องได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่คนที่มีอำนาจทางการเมืองเนี่ยมันต้องการอยู่ในอำนาจต่อไปเนี่ยมันก็ต้องพึ่งผู้มีอำนาจตัวจริงทำไมบิ๊กโจ๊กไปอ่ะถูกไหมทำไมธรรมนัสไปอ่ะ
เขามองเห็นว่าใคร
จะสามารถกำหนดตำแหน่งรัฐมนตรีถูกต้องถูกต้องไม่งั้นไม่มีใครไปผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปกับนักโทษ
กำหนดชะตากรรมตัวเขาได้
ที่ถูกพักโทษอยู่ถูกไหมครับแล้วถ้าไปเนี่ยจริงๆเนี่ยมองดูในแง่ลบก็เสื่อมเสียด้วยซ้ำไป
หมายถึงใครเสื่อม
อ้าว
ฝ่ายราชการฝ่ายคนที่ไปอ่ะ
ฝ่ายราชการดิถูกต้องผู้ว่าราชการจังหวัดคุณไปต้อนรับนักโทษเนี่ยมันมันได้ไหมล่ะ ใช่ไหมคุณมานิต ถูกไหมครับ
<laughs> อย่าอย่าเผลออย่าเผลอตอบอาจารย์นะ
เอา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 อย่างนี้คุณมานิต
ผมผมนั่งฟัง
ถ้าผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เออ
ให้ผมออกจากตำแหน่งผู้ว่าเลยผมไม่ไป
เออ
ผมไม่ไปพบนายกทักษิณ
อ่ะครูมานิตอธิบายยังไงในฐานะคน
คือผมผมผมมองว่าบางทีมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับคืออย่างนี้อาจารย์ เออเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าวันนี้ไม่รู้นะถ้าเป็นตัวผมนะ
ครับ
ผมก็ยอมรับว่านายกทักษิณนี่เป็นวันนี้ท่านกลับมาเนี่ยท่านอยากกลับมาดูแลลูกๆหลานก่อนประเด็นที่หนึ่ง ผมว่าวันนี้ท่านไม่ได้คิดแล้วแหละที่จะไปแสวงหาตำแหน่งทางการเมือง แต่ความเป็นจิตวิญญาณของของของพวกผมนี่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรายังยอมรับว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ อย่างแท้จริงสำหรับกับผมนะครับ เพราะด้วยประการที่ว่าบังเอิญผมเนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ มาจากพรรค ไทยรักไทย
ครับ
มาพลังประชาชนและก็มาเพื่อไทย แล้วอาจารย์ยังบอกว่าจะให้มีนายกสองคนสามคนนั่น <coughs> ผมคิดว่าอาจารย์พูดแรงไปนิดนึง <laughs> คือนายกเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่มันมีคนเดียว
ครูมณิษฐ์ครูมณิษฐ์เรียกคุณทักษิณว่าอะไรฮะ
ผมเรียกท่านนายกครับ
เออนี่ไงเห็นไหมเขาเรียกนายกปกติ
ไม่ผมเจอท่านบรรหารผมก็เรียกนายกเมื่อวานผมเจอนายกชวนเมื่อวานเลยนะนายกชวนหลีกภัยที่ที่ท่านชื่อผมไปสวัสดีท่านท่านนายกครับ
เออก็ไม่ได้ เออ
วันนี้ยังออกกำลังกายไหม
ฉะนั้นฉะนั้น ฉะนั้นท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเรียก คุณทักษิณว่านายกก็ไม่แปลกอะไรในทางการเมือง
ไม่ใช่เรื่องแปลกผมว่าการเรียกท่านนายกนี่ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับแล้วรัฐมนตรีที่ที่เป็นอดีตนี่เราเรียกรัฐมนตรีหมด
อ่าแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้เป็นแล้วก็ตาม
นี่มันเป็นศัพท์ ครับมันเป็นศัพท์เฉพาะเลย เมื่อวานผมเจอท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นผมเรียกรัฐมนตรีสุชาติ มันเป็นศัพท์ของที่ใช้กันในทางการเมืองที่สภาเลยอาจารย์
แล้วทำไมข้าราชการผู้ว่านายกอบจอธิบดีปลัดต้องไปต้อนรับคุณวณิชครับ
คือเราต้องยอมรับสิ่งหนึ่งว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยคนที่มาเปลี่ยนแปลงประเทศในวันนั้นก็ผมบอกแล้วว่าเวมนายกทักษิณเหมือนกับปลาตัวใหญ่ที่ขึ้นจากมหาสมุทรแล้วเนี่ยมันมีฟองน้ำเยอะมันไม่ใช่ปลาตัวเล็ก เพราะวันนั้นท่านมีบารมีกับการสร้าง ประเทศการเปลี่ยนแปลงของประเทศก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้ววันนี้ เราก็ต้องยอมรับว่าในในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ลูกสาวท่านน่ะ เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ซึ่งเราปฏิเสธข้อเท็จจริงตรงนี้ไม่ได้ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ไปเขียนไว้ด้วยว่าให้เสนอชื่อนายกสามคนฉะนั้นผมคิดว่าที่ท่านอาจารย์หมอนายกเศรษฐาก็โดนกดดันผมคิดว่าไม่ใช่เพราะเท่าที่ไปนั่งฟังไปนั่งคุยผมก็ไปทำเนียบตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยมีนายกเศรษฐาเลยครับผมไปกินข้าว ที่ห้องท่านที่ทำเนียบเลยแล้วก็ไปนั่งคุยกันอาจจะผมอายุมากแล้วมั้งครับท่านเชิญไปถามเรื่องงานในสภาว่ามันเป็นยังไงอะไรมันเป็นยังไงก็ไปนั่งแลกเปลี่ยนกันผมคิดว่าท่านไม่กดดันนะครับ
อืม แต่การการที่คุณทักษิณปรากฏตัวเนี่ยมันมันจะทำให้คำถามเรื่องนายกสองคนยิ่งดังขึ้นมาหรือเปล่าครับคุณมณิ
แล้ว ผมคิดว่า
ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็เลี่ยงได้ไงในสถานการณ์ที่ผู้คนก็มองอยู่แบบนี้
คืออย่างนี้คุณวราวิทย์กับกับอาจารย์พรชัยผมอยากให้เป็นคำโบราณที่เอามาใช้คือระยะทางพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์คนผมไม่อยากให้สรุปเร็วเกินไป ผมไม่อยากให้สรุปเร็วเกินไปแต่แน่นอนที่สุดผมบอกแล้วว่าท่านนายกทักษิณเหมือนกับปลาตัวใหญ่ ที่โผล่ขึ้นมากลางทะเล นะครับที่บ้านเราวันนี้เพราะท่านจากไปนานแล้วสิ่งที่ท่านทำไว้แล้วท่านอาจารย์พรชัยถามไม่ถามกลับเลยครับว่า คนอื่นที่โดนโดนศาลตัดสินก็ดีเลยที่จากเมืองไทยไปเนี่ย ทำไมถึงเงียบแต่ท่านนายกทักษิณอยู่จนมาถึงวันนี้ยังสามารถเอาชื่อท่านทักษิณเนี่ยมาขายได้ทางการเมือง มันเป็นความแปลกไหมครับ วันนี้ลองผมลงสมัครแล้วไปเดินด่าท่านนายกทักษิณดูสอบตกครับ เพราะมันมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังคิดถึงท่านอยู่ เช่นเมื่อเมื่อเมื่อวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเจอคนคนหนึ่งก็บอกว่านี่ถ้าไม่มีท่านนายกทักษิณท่านตายไปแล้วเพราะท่านเป็นโรคหัวใจเข้าโรงพยาบาลไม่มีตังค์แต่ท่านไปเสียเงินในหลักพันอย่างเนี้ย คือไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นความ ผูกกับพี่น้องไว้มันเป็นความทรงจำอีกหลายๆเรื่อง
ไม่ ไม่ได้มีนัยยะอะไรลึกซึ้งไปมากกว่านั้น
ครับ
แล้วก็ต้องดูกันยาวๆ
ผมก็บอกระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน
ครูมณิษฐ์สัมผัสได้ว่านายกเศรษฐาก็ยังเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงณขณะนี้ใช่ไหมครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ